ขออนุญาตอธิบายอย่างนี้นะครับว่า
ครับ
รายละเอียด ในการฟ้องของพนักงานอัยการของอัยการจังหวัดทองผาภูมิโดยคณะทำงานของสำนักงานอธิบดีอัยการภาค 7เนี่ยข้อกล่าวหาที่ศาลท่านยกเนี่ยคือคณะทำงานซึ่งกำกับดูแลโดยท่านสมศรีขณะนั้นเนี่ยท่านสมศรีวัฒนไพศาลอธิบดีเนี่ยเห็นว่าผิดในข้อหาทั้งหลายเหล่านี้
ครับ ครับ
ทีนี้อัยการเราก็นำสืบตามพยานหลักฐานและข้อเท็จจริงที่เราเห็นว่าเป็นไปตามที่พยานหลักฐานเป็นตามที่เราเห็นควรสั่งฟ้องและมีคำสั่งฟ้องไป
ครับ
ประเด็นก็คือว่าเมื่อศาลพิจารณาแล้ว ศาลท่านยกในส่วนของเสือดำเนี่ย คือเรียกว่ายกไม่ยกโดยสิ้นเชิง คำว่าไม่ยกโดยสิ้นเชิงคือว่าในส่วนที่เราบอกว่าร่วมกันกับนายธานีเข้าไปล่าเสือดำในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเนี่ย
ครับ
อันนี้ศาลบอกว่าไม่ได้ร่วมแต่เป็นผู้สนับสนุนนะครับเป็นผู้สนับสนุนโดยเป็นเจ้าของปืนนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนประเด็นเรื่องมีซากเสือดำศาลท่านยกเลย
ค่ะ
ครับ
ในประเด็นตรงนี้นะครับถ้าถามว่าทำไมศาลยกก็ต้องขออนุญาตเรียนตรงไปตรงมาว่าในส่วนของงานโฆษกเนี่ยไม่เห็นสำนวนแต่ขออธิบายในขั้นตอนการทำงานของสำนักงานอัยการสูงสุดได้
ค่ะ
ครับ
ว่าเมื่อสำนวนคดีนี้ซึ่งถือว่าเป็นสำนวนคดีสำคัญนะครับเป็นคดีสำคัญเนี่ย เมื่อทางคณะทำงานซึ่งเป็นผู้ดำเนินคดีในศาลชั้นต้นเห็น ประการใดแล้วเนี่ยนะครับ จะต้องปฏิบัติตามระเบียบสำนักงานอัยการสูงสุดว่าด้วยการดำเนินคดียาชั้นศาลสูงของพนักงานอัยการปี
ครับ
2556 ข้อ 17 คือข้อ
ครับ
17 ก็คือว่าในสำนวนคดีนี้เนี่ยมันมีทั้งลงและยกใช่ไหมครับมีทั้งยงและยกและคดีนี้ถือเป็นคดีสำคัญเนื่องจากว่าเป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
สื่อมวลชนให้ความสนใจและผู้ต้องหาหรือจำเลยเป็นบุคคลสำคัญ
ครับ
เมื่อมันเป็นอย่างนี้เนี่ยแน่นอนว่าการสั่งของอัยการจะต้องมีการไม่อุทธรณ์บางข้อหาอยู่แล้วเช่นคดีที่ศาลลง
ครับ
อย่างเช่นกรณีนายธานีลงเต็มทุกข้อหาไม่มียกเลยเนี่ย
ครับ
กรณีอย่างเงี้ยมันจะมีความเห็นของอัยการปนอยู่ในสำนวนนี้อยู่แล้วบอกว่าเห็นควรไม่อุทธรณ์
ครับ
ถ้าเห็นควรไม่อุทธรณ์คดีอย่างเงี้ยระเบียบดังกล่าวข้อ 17 บอกสำนวนนี้จะต้องถูกส่งผ่านตามลำดับชั้นตั้งแต่อัยการพิเศษฝ่ายศาลสูงภาค 7รองอธิบดีอัยการภาค 7และคนสุดท้ายจะพิจารณาก็คือ
ครับ
ท่านสุนทรสุรวัฒนวงศ์อธิบดีการศาลสูงภาค 7ที่อยู่สำนักงานอยู่ที่ราชบุรีนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นคนดูภาพรวมทั้งหมด ในสุดท้ายเนี่ยถ้าประเด็นที่ทางคุณดนัยและคุณอมรรัตน์ถามว่าเอ๊ะประเด็นที่ศาลยกได้ยังไงอะไรยังไงอันนี้ต้องขออนุญาตตรงๆว่าในส่วนของผมคงไม่ก้าวล่วงแต่รอฟังการพิจารณาสำนวนนี้ของทีมงานของคณะทำงานของอัยการศาลสูงว่าท่านจะเห็นด้วยเห็นต่างยังไงซึ่งตรงนั้นคงจะต้องแถลงให้ทราบอีกครั้งหนึ่งในประเด็นที่ศาลลงและศาลยกดังกล่าวครับผมครับ
ครับ ครับ ครับ